สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีและสวัสดีและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ พบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับพบกับผมเช่นเคยเนาะนะครับไม่เจอกัน มา 2-3 วันนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับติดงานนะครับเพราะว่าที่วัดก็ ยังเคลียร์งานบางส่วนไม่จบเนาะนะครับยังเคลียร์งานนะครับต้องพา ทีมงานเคลียร์งานหลายๆอย่างนะครับที่วัดนะครับ ก็เลย ทั้งติดงานทำงานตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ เคลียร์งานด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีพระเครื่องนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับมาให้รับชมกันเช่นเคยนะครับสำหรับ ทุกท่านที่สนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่า จะไม่มีพระเล่นนะครับกับผมมีพระเล่นตลอดนะครับ มีพระเล่นตลอดนะครับ แต่ว่า บางรุ่นนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นเนาะนะครับตอนนี้นะครับทุกท่านเห็นได้คงจะได้เห็นแล้วเนาะนะครับได้ออก ที่ไทยรัฐทีวีเอาไปลงงานไหว้ครูที่ผ่านมานะครับงานไหว้ครูที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ เสร็จจากงานไหว้ครูนะครับที่ไทยรัฐเอาไปลงนะครับตอนนี้ก็มีทั้งกระแส หลายๆอย่างนะครับมีทั้ง ดีและไม่ดีย่อมแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับเราไม่สามารถมาบังคับให้ใครต้องมาเชื่อเราได้ นะครับฉะนั้นนะครับขึ้นอยู่ที่ ความศรัทธานะครับกับความเชื่อเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีความเชื่อนะครับห้อยพระองค์ละล้านก็ไม่มีประโยชน์ นะครับพระก็ไม่มีประโยชน์นะครับห้อยไปก็ ไม่ได้เกิดผลอะไรนะครับ ฉะนั้นเรามาคุยกันในเรื่องของความเชื่อดีกว่า นะครับ นะครับวันนี้ก็มีนะครับเหรียญนะครับ ที่ไปเลี่ยมนะครับเหรียญ เสือนะครับเสือตัวครูเนาะเสือตัวครูนะครับเสือตัวครูนะครับตัวนี้ก็ นี่นะครับที่เอาไปเลี่ยมนะครับเลี่ยมเสร็จแล้วนะครับช่างเลี่ยมเพิ่งส่งงานมานะครับเพราะว่าช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับงานเลี่ยมเยอะนะครับช่างก็ทำให้ไม่ทัน นะครับช่างเลี่ยมก็เลี่ยมให้ไม่ทันนะครับตัวนี้พร้อมเลี่ยมนะครับตัวนี้เป็นเหรียญยกพานครูเนื้อซาตินนะครับเป็นเนื้อซาตินนะครับนี่นะครับเนื้อซาตินเลี่ยมมาให้แล้วนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับนี่นะครับงานเลี่ยม ตัวนี้นะครับสวยนะครับตัวนี้เลี่ยมกันน้ำนะครับสวยมากนะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับสวยมากนะครับดูนะครับเสือแต่ละตัวนะครับไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวครูนะครับตัวครูจะคล้ายกับเสือป่าแตกตัวที่1นะครับแต่ตัวที่1เนี่ยนะครับจะเป็นล่ามโซ่แต่ตัวนี้จะไม่ได้ล่าม นะครับตัวนี้จะไม่ได้ล่ามเนี่ยนะครับนี่เสือตัวที่1ที่อยู่เหรียญ5พยัคฆ์นี่นะครับจะคล้ายๆกัน นะครับต่างกันที่ไม่ได้ล่ามโซ่เท่านั้น นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับในการเลี่ยมนะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วก็เหรียญ ปราบศัตรูพ่ายนะครับเหรียญประสบการณ์ที่ออกทีวีนะครับตอนนี้ช่างก็เลี่ยมให้แล้วเสร็จแล้ว2องค์ นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ราคานี่ไม่ต้องห่วงเลยครับโอ้โหราคาไปไกลมากนะครับปราบศัตรูพ่าย นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับทองแดงเนี่ย นะครับทองแดงนี่นะครับตัวนี้นะครับเห็นผิวไหมครับผิวสวยมากนะครับด้านหลังนี่นะครับหลังสวยนะครับผิวสวย บอกเลยว่าผิวสวยมากนะครับเป็น ผิวน้ำผึ้งนะครับตัวนี้ด้านหลังเป็นน้ำผึ้งเลย นะครับเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับบอกเลยว่าสวยฉ่ำๆนะครับเห็นไหมครับฉ่ำมากนะครับสวย นะครับนี่ทองแดงนะครับสมัยก่อนเนี่ยทองแดง300นะครับสมัยก่อนเนี่ยทองแดง300ผมบอกเลยตอนนี้นี่โอ้โหเฉพาะเหรียญเปล่ายังไม่เลี่ยมนี่ ปาเข้าไป500-600นะครับตอนนี้นะครับ ราคาขยับปี๊ดขึ้นไปเลยนะครับ500-600เนี่ยให้หาได้เถอะนะครับนี่นะครับ500-600ตอนนี้ก็หายากนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อปอกนะครับเนื้อปอกเพราะว่าเหรียญประสบการณ์นะครับเหรียญรุ่นนี้นี่เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับบอกเลยว่า คนหาเยอะนะครับหาเยอะมากตอนนี้นะครับนี่นะครับไม่ต่างจากเสือตัวครูเลย นะครับปราบศัตรูพ่ายเนี่ยนะครับหากันแบบ จ้าละวันเลยตอนนี้นะครับหากันจ้าละวันเลยตอนนี้นะครับฉะนั้นใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วก็วันนี้ก็มี หนังสอนะครับนี่แปดเหลี่ยมนะครับเข้ามานะครับมีเข้ามาใหม่2อัน นะครับแปดเหลี่ยมนะครับหนังสอแปดเหลี่ยมนะครับสวยๆนี่ นะครับหนังสอแปดเหลี่ยมนะครับเข้ามาเพิ่มอีกนะครับแปดเหลี่ยมเนี่ยผมเคยเลี่ยมให้ดูแล้วนะครับเลี่ยมสวยนะครับแปดเหลี่ยมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าถ้าช่างเลี่ยมดีๆนี่เลี่ยมสวยมากนะครับถ้าช่างเลี่ยมดีๆนะครับแปดเหลี่ยมเนี่ยเลี่ยมสวยนะครับถ้าช่างเลี่ยมดีๆหน่อยนะครับหางานที่แบบ งานดีๆหน่อยนะครับงานเลี่ยมนะครับ งานเลี่ยมดีๆก็เจอช่างดีๆก็สวยนะครับสำหรับแปดเหลี่ยมเนาะนะครับนี่นะครับแล้วก็เหมือนอันนี้เหมือนกันนะครับ เสือแกะนะครับเสือแกะ นะครับเสือแกะก็ลองหาช่างเลี่ยมนะครับแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันแตกต่างกันที่ลาย นะครับนี่นะครับของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลูกค้าสั่งไว้นะครับ ให้เลี่ยมให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ บางตัวนะครับก็จะเดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะออกเดินทาง นะครับลง อำเภอจะนะนะครับจังหวัดสงขลานะครับลงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาไป 3-4 ตัวนี่แหละนะครับอำเภอจะนะนะครับนี่นะครับอำเภอจะนะ นะครับลูกค้าอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาลูกศิษย์หลวงพ่อ ไฉนนะครับก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่อำเภอจะนะจังหวัดนราธิวาสหรือจะอะไรเนี่ยผมจำไม่ผิดนะครับอำเภอแต่อยู่อำเภอจะนะจังหวัดนราธิวาส นะครับอำเภอจะนะ จังหวัดนราธิวาสนะครับนี่นะครับเพราะว่าสั่งผมมานะครับผมก็ เอาไปเลี่ยมนะครับงานเลี่ยมแล้วก็มีเหรียญ นี้ด้วยนะครับสอตัวครูด้วยนะครับที่ส่งเลี่ยมมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้เด้อนะครับ อำเภอจะแนะนะครับ นราธิวาสหรืออะไรนี่แหละนะครับก็จำไม่ได้แต่จำได้ที่อำเภอจะแนะนี่แหละ จะแนะนี่แหละนะครับนี่นะครับงานเลี่ยมนะครับสวยๆนะครับนี่ นะครับบอกเลยว่า สวยสดงดงามนะครับ เสือตัว ผมขอบอกก่อนว่า เสียขามเนี่ยนะครับเสียขามเนี่ยนะครับ3 ปีออกครั้งหนึ่งนะครับ3 ปีจะออกแค่1 ครั้งนะครับตอนนี้ตัวแรกเนี่ยราคาไป 5,000 กว่านะครับตัวแรกนะครับ 5,000 กว่าแล้วทุกวันนี้นะครับทีนี้นี่ รุ่นแรกนะครับราคา 5,000 กว่านะครับคือรุ่นนี้เนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยมีโค้ดทั้งหมดเลยนะครับมีโค้ดมีมวลสารอยู่ด้านล่างอุดทั้งหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับราคาก็ไปนะครับรอดูว่าผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยนะครับไปถึง 5-6 พันแน่นอน 100% นะครับในอนาคตนะครับ ไม่นานเกินรอนะครับราคาไปถึง 5-6 พันแน่นอนเฉพาะตัวแรกก็ไป 5,000 แล้วนะครับวัตถุมงคลเนี่ยจะขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผมเคยบอกแล้วว่าจะขึ้นเป็นช่วงๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ศึกษาเหรียญหลวงพ่อไฉนนะครับก็ศึกษาดีๆนะครับช่วงนี้เหรียญระบาดเยอะนะครับแล้วก็ มิจฉาชีพเยอะมากนะครับเอาเหรียญ ไปแอบแฝงเยอะมากนะครับเอาแอบแฝงไปแอบแฝงปล่อยแล้วพอส่งอีกเหรียญหนึ่งไปก็ไม่ใช่นะครับไม่รู้ส่งอะไรไปส่งก้อนหินไปก็มีนะครับผมต้องเข้าไปโอ้โหเยอะมากคนร้องเรียนผมมาเยอะมากตอนนี้นะครับก็ผมก็แนะนำบางท่านเข้าไปแจ้งความนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเจอไป10 กว่านะครับ10 กว่าเจ้านะครับเจอโอ้โหแบบเจอกันแบบ แย่มากเลยนะครับคนร้องเรียนผมมาเยอะมากนะครับยิ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับโอ้โหยิ่งผมจะบอกเลยว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ รุ่นนี้เหมือนกันนะครับ ปลอมเยอะมากนะครับผมบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยลงยาเขียวเนี่ยใน Lazada นี่ไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่ได้มีลงยาเขียวนะครับนี่นะครับเหรียญเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับของแท้เนี่ยนะครับต้องถามนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยของแท้นะครับไม่ใช่ว่าลงยาเขียวทั้งหมดมันไม่ใช่นะครับของแท้มันเป็นอย่างนี้นะครับก็ มันมีคนเอาไปลงขายเป็นแล้วก็ไปลงยาเขียวอะไรก็ไม่รู้นะครับมั่วไปหมดนะครับแล้วก็บอกว่าออกวัดนะครับพวกนี้ต้องตามตบกระบาลถึงบ้าน นะครับเนาะนะครับก็ ช่วงนี้ก็ขอฝากทุกท่านนะครับมีพระเครื่องหลวงพ่อไฉนนะครับก็ใครที่ได้ไปแล้วนะครับก็ทุกวันพระนะครับอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะครับ บารมีจะได้หนุนนำสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้วันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ